นะครับ
เนี่ยคลองเนี่ยเป็นคลองที่แยกมาจากคลองซอยนี้ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็ถือเป็นคลองซอย
ครับคนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ดันมานี่ด้วย
อ๋อนี่ไปไซโลโผเนี่ย
ครับ
กี่กิโลฮะยาว
ต้นสามไง
ไม่ได้ดูที่ยาว400 เมตรที่ มันก็คลองตรงโน้นพอดี เท่าไหร่ครับหมดเท่าไหร่ครับคุณ
แล้วแต่ครับมองนี้ครับมองนี้ครับ
ได้ทำหน้าได้เฉย
หนึ่งสอง
จับเลย
อ๋อนี่ชาวบ้านเขาก็มีภูมิปัญญาชาวบ้านเขาก็แผ่นเหล็กมาทดน้ำกันเนี่ย
ครับ
อย่าเดินเข้ามาใกล้ผมเพราะผมจะถ่ายพี่พี่มีหน้าที่ไปดูน้ำ
ไปปากท่อเลยป่ะ ไปดูปากท่อด้วยกันแล้วก็เลยไปโน่นบอกจะไปโน่นตะขบ
เครื่องมาหัวดัน
ในอดีตนะครับพื้นที่แถวนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำนะครับซึ่งตามปกติน้ำหน้าฝนเนี่ยน้ำจะท่วมหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำทำนา ปัจจุบัน ที่เราเห็นน้ำทุกวันนี้ได้จากพลตรีสนั่นขจรประสาทได้ผลักดันงบประมาณส่วนหนึ่งมาสำหรับทำโครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านหาดแตงโม
สูบน้ำมาจากไหนครับ
สูบน้ำจากแม่น้ำน่านขึ้นมาครับ ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่ได้ประมาณ95ครัวเรือนพื้นที่ประมาณ 4,700 ไร่ ก็เนี่ยข้าวตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก2เดือนแล้วคาดว่าเดือนหน้าจะเก็บเกี่ยวได้ก็คาดว่าจะได้ข้าวประมาณสัก40คูณ 4,700 ก็ประมาณ
4,000 ตัน
4,000 ตันนะครับก็ซึ่งเป็นเงินมหาศาลอยู่เหมือนกันก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาให้ลืมตาอ้าปากได้ครับ
ช่วย